ครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสำหรับ ดนตรีซ่อนความคิด .tv นะครับ สำหรับภารกิจ รู้แชมป์ฟุตบอลด้วยสีเสื้อ ที่ฝรั่งเศส 2016 ปีนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ วันนี้มีลูกชาย ที่น่ารักอุปูอุปูน้อยมาด้วยนะครับน้องมังกรครับ
สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ ค่ำคืนนี้มีการแข่งขันฟุตบอล ยูโรนะครับที่ฝรั่งเศสด้วยกัน 3 คู่หลักนะครับ มาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับเป็นคู่สำคัญ เตะเวลาตี 2ในเวลาประเทศไทยนะครับ ระหว่างอังกฤษ กับรัสเซียอังกฤษนี้ชุดแข่งนะครับเป็นชุดสีขาวนะ ส่วนรัสเซียนั้นเป็นชุดสีแดงนะครับ โดยเกม จะเริ่มจากที่อังกฤษเดินเข้าหารัสเซียซึ่งเป็น2แท็กติกที่มาคนละแบบอยู่แล้วแต่รัสเซียต้องรอสวนกลับนะครับรอกาดตัดบอลหรือว่าอังกฤษ พลาดนะครับ ดูเกมนี้ อังกฤษเป็นต่อนิดๆนะครับน้องมังกรที่ว่าระหว่างอังกฤษ ใส่เสื้อสีขาว กับรัสเซียใส่สีแดงคืนนี้ใครจะชนะครับ
อังกฤษครับ
ชนะเท่าไหร่ครับ
ชนะ2ครับ
2-1
2-1
หรือ 2-0
2 ต่อ
สำหรับทีมต่อไปนะครับทีมต่อไปนี่เป็นคู่สำคัญอีกคู่หนึ่งเตะหัวค่ำเลยนะครับ ระหว่าง สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ทีมอเมริกานะครับที่เราเอามาใส่กันทั่วโลกนะครับ เจอกับแอลเบเนียนะครับทีมนี้สวิตเซอร์แลนด์เสื้อสีแดงนะครับ เป็นต่อนิดๆนะ เป็นฟุตบอล2เทคนิค แอลเบเนียก็รับ แล้วก็รอตรงกับเดี๋ยววินัยนะครับเหมือนเอารถบัสมาจอดอะไรก็ได้นะครับ ความเข้าใจคือรับแน่นไม่เสียประตูเข้าไว้นะครับ เกมนี้มีสิทธิ์ออกเสมอแต่ถ้าแอลเบเนียโดนก่อนก็จะแพ้เลย สำหรับผู้อย่างรู้น้อยคิดว่า ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์สีแดงกับแอลเบเนียสีอื่น ทีมไหนจะยิงเยอะกว่ากันครับ
สีแดงครับ
โอ้วันนี้ให้แต่สี ยิงเท่าไหร่ครับ
ยิง3ครับ
3เท่าไหร่
3-1
3-1นะครับผมให้ 2-0นะครับคู่ที่ผมให้สวิตเซอร์แลนด์ชนะ 2-0 ทีนี้คู่สำคัญ ทีมนี้นะครับเวลนะครับ เป็นทีมที่น้องมังกรชอบมากที่เรอัลมาดริดเป็นทีมของแกเรตเบลเป็นเพื่อนของโรนัลโดที่มังกรชอบนะครับกับสโลวาเกียนะครับรูปเกมนะครับก็จะเป็น ดูไม่สนุกนะครับ เวลเนี่ยตั้งรับ สวนกลับอยู่แล้วนะครับใช้เบลนะ ค่าตัวแพงที่สุดในโลกตอนนี้นะครับลุยเจอกับสโลวาเกียที่เน้นสวนเหมือนกันนะครับต่างคนต่างแท็กติกเดียวกันนะครับ ทีนี้ คือถ้าเวลขึ้นบอลลุกแล้วสโลวาเกีย ไม่เจอไม่ตายโอกาสเสมอก็มีสูงแต่ถ้าให้เลือกระหว่าง ผู้อย่างรู้น้อยระหว่างทีมของเวล ใส่สีแดงแล้วก็แกเรตเบล เป็นคนคุมทัพกับสโลวาเกียต้องคิดว่าใครจะชนะเยอะกว่ากันยิงเยอะกว่ากันครับ
ทีมสโลวาเกีย
สโลวาเกีย อ่ะผมทีมนี้ผมค้าน้องมังกรนะครับผมจะเอาเวลของแกเรตเบลนะครับ ถ้าเกิดเสมอกันก็ไม่มีใคร แพ้นะครับอ่ะลองสิระหว่างผู้อย่างรู้น้อยกับผู้อย่างรู้ แบบพ่อนะครับรุ่นพ่อนะ คืนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ เตะ3คู่ก็มี2ทุ่มนะครับหัวค่ำเลยก็สวิตเซอร์แลนด์5ทุ่มก็ทีมของแกเรตเบลเวลเจอสโลวาเกียแล้วก็ตี 2นะครับ ทีมผมเชียร์ปีนี้เป็นพิเศษเลยอังกฤษนะครับสีขาวเจอกับสวิส รัสเซียถ้าเกิดว่าอังกฤษชนะนะครับก็จะล้างอาถรรพ์ในการที่ไม่ชนะนัดแรกมาในรอบ8ทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ ถ้าทะลุรอบลึกไปถึงแชมป์ได้หรือว่าอย่างเข้าชิงก็ได้นะครับก็จะล้างอาถรรพ์ เปเล่ที่ทำนายอะไรก็ตรงข้ามถ้าปีนี้อังกฤษไปถึงตรงนั้นได้ก็เป็นครั้งแรกที่เปเล่ทำนายแล้วเป๊ะนะครับขอบคุณครับสำหรับคืนนี้นะครับเจอกันพรุ่งนี้ใหม่นะครับสำหรับ รู้แชมป์ฟุตบอลยูโร 2016 ด้วย สีเสื้อจากผมจิตติต้าอย่างรู้แล้วก็ น้องมังกร ธาตุรู้น้อยนะครับหรือว่าเสียดน้อยก็ได้นะครับเจอกันใหม่ครับพรุ่งนี้ครับ